เหล่าสัตว์ที่มาดูการแข่งขันต่างหัวเราะเยาะเต่า แม้เต่าจะได้ยินเช่นนั้น มันก็ยังคงคลานกระต่ายกับเต่ากระต่ายกับเต่า ขณะที่กระต่ายกำลังหลับสนิท กระต่ายกับเต่า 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 กระต่ายกับเต่า
อ่ะลูกหมูมา มามีหยิบลูกหมูให้ อ่ะค่ะ มา
ลูกหมู3ตัว ลูกหมู3ตัว
กระต่ายกับเต่า
อ่ะมามีอ่านให้ฟังอ่ะเร็วกอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ใน
I'm waiting for you here.
เล้า อ่ะเร็วอันนี้เปิดเดี๋ยวมาไม่อ่านให้ฟัง อ่ะเร็ว เอายังคะเอายังคะโอเค อ่ะโอเคอ่ะเร็ว หนึ่งสองสามกอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านา